สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู งานเทเสาตอม่อรั้วหลังบ้านนะครับ เมื่อเช้านี้เราได้เท footing ไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำงานเข้าแบบ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราอยู่หลังบ้านเลยนะครับ หลังบ้านคุณป้าที่เราสร้างบ้าน หลังคาทรงปัญญานะครับ ทีนี้ท่านก็จะทำรั้วหลังบ้านข้างบ้าน แล้วก็ครัวแล้วก็ห้องนอนเพิ่มอีกหนึ่งห้องนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ จะเป็นงานต่อเติมต่างหากไม่เกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ ตอนนี้กำนันก็กำลังเทต่อหม้อนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศครับ นี่เป็นต้นที่ทีมงานเทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เสาต่อหม้อเรามีขนาดอยู่ที่ สิบห้า เซนคูณสิบห้า เซนนะครับ ความสูงก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า ด้านที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นที่ลาดเอียงลงมาจากด้านบนนะครับ เราก็ต้องทำการเสริมเสริมดินนะครับ เสริมดินใต้ท้องคานนะครับ ก่อนที่เราจะทำการผูกเหล็กคานนะครับ ต้องเอาดิน ที่เตรียมไว้มาเสริมก่อนนะครับ เสามีทั้งหมด สิบสี่ ต้นนะครับ หลังบ้านก็จะทำงานยากนิดนึงนะครับ พอมันแคบนะครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลัง ตีแบบ ตามไปเรื่อยๆนะครับ ชุดเทก็เทไปนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับกำลังดีนะครับ สี่สิบ องศานะครับ สำหรับหน้างานของเรานะครับ
เป็นยกประเทศนี้ เพื่ออะไร คุณแล้วเป็นห้องน้ำเป็นมุมห้องน้ำ
เดี๋ยวเขาผสมนี่แล้วเขาไปเปลี่ยนมุมไหม ผสมมุมหลังห้องน้ำก็ได้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้านนะครับ นี่ช่างไก่ก็กำลัง ทำงานเข้าแบบแล้วก็วัดจากเส้นสีเขียวลงข้างล่างนะครับ ประมาณ สี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ตามระดับที่ วางกันไว้นะครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากเลยนะครับ สี่สิบ องศาครับ แต่เทียงมาว่าเย็นกำลังดีนะครับ ก็กำลังไล่เทมาเรื่อยๆนะครับ ทำการแสงแดดนะครับ ทำงานกลางแจ้งก็ต้องจิบน้ำบ่อยๆนะครับ ดื่มน้ำมากๆนะครับ แล้วก็เข้าร่มด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นฮีทสโตรกได้นะครับ พี่ๆท่านไหนที่ทำงานกลางแจ้งเหมือนพวกเราก็เข้าร่มด้วยจิบน้ำไปได้ เรื่อยๆนะครับ
ต่ำลงตัวเนาะ
อย่าให้มันล้นเยอะ
ครับเนี่ยตะปูเนี่ย
ถ้าล้นเยอะเดี๋ยว สกัดท้องข้านอีก
ครับผม
นี่ครับเป็นเชือกนะครับ เชือกระดับของเรานะครับเป็นระดับ ข้างแบบด้านนอกนะครับ นี้ช่าง พี่ลมก็กำลังไล่เทมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายกระบะมาที่หลังบ้านนะครับ จิบน้ำไปเรื่อยกินน้ำไม่ไหล น้ำแข็งเบิดไป
เลือดเลือดอยู่บ้าน
เออผมถือไง
ลูกพี่ไปซื้อน้ำแข็งให้ก็ได้
ไฟมันจะซื้อดอก
ไอ้
อัน
นี่
ก็เลย เอ้ยเสียงมันดี เข้าใจแล้ว นี่มันเข้าใจแล้วเดี๋ยว
เหลือเยอะไหมนั่น
ใช่ไหม เดี๋ยวทำยังไงนี่
อีกน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเส้นนึง
นั่น นั่นเอากระแป้งนั่นมาใส่น้อยหนึ่ง
นี่
อีก
พอ
เอา
จับลงไป
ต่ำลงไปบ่นี่
นี่คุณบอกท่าน
ครับร้อนมากๆเลยนะครับอากาศสี่สิบองศานะครับ มันก็กำลัง เข้าแบบแล้วก็รัดแบบแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เทตามมาเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้วางไว้ห้าคนนะครับอีกชุดหนึ่งก็กำลังปรับหน้างานอยู่ที่บ้านรีโนเวทนะครับเราก็จะเท พื้นพรุ่งนี้นะเป็นพื้นในบ้านนะครับนี่มาดูทีมงานเท เสาตอม่อก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่างเข้มก็กำลังใช้น้ำลดแบบนะครับก่อนจะเทคอนกรีตทุกครั้งนะครับเราต้องใช้น้ำลดแบบก่อนนะครับ อากาศร้อนนะครับร้อนมากๆเลยนะครับ คอนกรีตที่เราเทไปก็มีอุณหภูมิที่สูงเช่นกันครับคอนกรีตก็ร้อนคนก็ร้อนนะครับ แต่ก่อนเทเราก็ต้องตีแบบ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้น้ำราดแบบก่อนนะครับ กันไม่ให้ คอนกรีตติดในตัวแบบตอม่อมากจนเกินไปนะครับก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ผสมที่จะเทนะครับอีกประมาณ สองถึงสาม ต้นนะครับ ก็จะเสร็จนะครับสำหรับตอม่อวันนี้นะครับแล้วก็จะเอาดิน เข้าในตัวช่องนะครับ ช่องของรั้วของเรานะด้านนู้นนะครับ เพราะมันจะสโลปลงไปด้านนู้นนะครับ ทางด้านที่ผมยืนจะสูงหน่อยนะครับ
ว่าว่าเหรอ
ถึงยัง อีกนิดนึง โอเค ฮ้อน อยากให้พี่น้องเห็นคลิปนำ
ใส่แล้วว่าล่างเลยเสียงเสียง
เลยตากแดดถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่ง นี่ละ
ล่างนี้
ทีนี้การเฮ็ดงานของเราแต่ละมื้อนะครับ ก็ขอฝาก
เป็น รู้หน่อยที่แบบว่า
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเป็นงานโปรดให้กับผมและทีมงานทุกๆคนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป การเทเสาตอม่อนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เดี๋ยวดูทีมงานก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว